กิน
กลางลง โอ้ร้อน
ลาบ น้ำพริก
ข้าวเหนียว
ข้าวเดียว บอกกินข้าวเดียว
เดี๋ยวบิดเบ็ดจะมือเขาเลยวางนะ
เดียว
ใหญ่เออ ประกอบอันนั้นก็ เออ
ของแท้ๆว่ะ ถ่ายรูปหน่อยสิ มันวันจะมาก็มา
บอกแล้วของแท้
ในเขา
กูบ้า
ดูไงมันแห้งป่าน
โอ้ย
ไม่เลย
มันติดแล้วบ่ อ๋อไม่อันนี้มันหมุน
มา
นี่ ปล่อยเลย อันนี้มันจะติดเด้นี่
หลงไหมอาจารย์
โอ้ผู้ดีงามเลยเนี่ย รู้ แต่ว่าในเขาเต็มหมดเลยจีนี่
บ่มุดแล้วดึงอย่างเดียวแล้ว
มันลึกเนี่ยจีนี่มันลึกที่ไหนเนี่ย
เออ โอ้ย ไม่ขายงานหมดหรอ
โห เอ๊ะ ถ่ายรูปได้ไหม
เฮ้ยใส่กล้องรถน่ะ
ของตัวล่ะตัวน่ะมาจับเอาถ่ายรูปให้
ของไฟ มันบอลนั่นวะ
จับไว้จับดีๆได้ครับมันกระเด็นในมือเลย
น้ำมันแห้งเลยน้ำมันลดนี่
โอเค
โอ้
ก็เห็นช่องล่างดิ
ของแท้วะ เดียวสุดไม่กินเดียวแท้ ขาดไปเลย
กระซังเลยกระซังเลย นะ
โอ้ติดงานแล้ว ก็บดึงให้หนู ดื้อ
ปล่อยลูกก็
พาไปแล้ว นี่แหละมันได้ตรงนี้แหละ
มันมีหินนะบอกข้างล่าง ไอ้บักเพิง อ๋อมันดึงติดกันหมด
ห่วย
ปลาดึงไปหากันเนี่ย ปลาดึงไปหาตายกัน
โอ้ตายแล้วปลา จานไปบ้านดิ เอาปลาไปเลยนะ ปลาไปไหนมาครับนะ ไปบ้านเนี่ย
ช่วงแรกปีเราไป
ไปว่าไปบ้านนะ
ช่วงแรกปี ไปจะได้คนมันต้องป่าเนาะ มือเท่าอะไรไปได้
รอดกัน
มันอะไรเนี่ย
อินตะกวน
สายพี่เหรอ
เป็นขาได้มันพี่
สายเอ็นนะเนี่ย
แต่มันหลายกวนเดี๋ยว มันขาสร้างได้พอดี
เข้าเบ็ดยังไงนี่เนี่ยเบ็ดปันกัน
ไป ไอ้บอกไอ้เดี๋ยวผมแพ็คนะผมเอาไง
มี อะไร อุ้ยอุ้ยลง ลงมัน โอ้ รุดว่ะหมด โอ้ย รุดเลยวะ
เดินเดินไปไหนเนี่ย
พอได้อยู่นะเพื่อนๆเอาใส่อันนึง เอาพุ่งสอง
ถ่ายก่อน
หวานก้อยไม่ใช่หรอ อย่าไปเฮ็ดอยู่ เดี๋ยวว่าตายกับป้อย
เอา
เอา ปลากุ้งไหม นับกันเลย <laughs> เพี้ย
น้อยใจแน่นอนเนี่ยใช่ไหมก็ ตอนนั้นก็น้อยใจเลยเนาะซอ
ถึงไหม ผมขยะมาครับตัดของนะครับ นะครับสมาชิกใหม่กำลังมานะเพื่อน นี่ ได้ออกคลิปแล้วนั่นน่ะ
ไม่ร้อน
เป็นนางเอกมิวสิก
ไม่ร้อนเนาะ
เดี๋ยวกลับไปได้อยู่ช่อง YouTube นะเนี่ย
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ระวังเหยียบ
นี่
ไหนน้ำแข็งมาเทใส่นี่ก่อน
เนี่ยน้ำแข็งมีไหนเนี่ยเอา
เทใส่นี่ดีกว่าเนี่ยเสียดายมันจะละลายหมดแล้วนะ
นี่มีสมาชิกโทรเรียกหัวหน้ามาดิมอส เอาเบียร์ จ่ายค่าเบียร์ด้วยเด้อ
น้าเล่ามาอยู่
ถังขยะ
แกบอกให้เอาเบียร์ด้วยล่ะ
เนาะ
เออน่ะไม่
ร่วงที่ไก่
นะ
มอสไม่ครับ
ร่วงไปหมด
นะ นะ
อาศัยนี่
เบียร์มาเด้อ
อ่ะกินนี่ก่อน อุ้ย
โอ้ย แข่งกระเด็น
น้ำล้าง นี่ไม่เอามาใส่นี่นี่น้ำแข็ง
ให้มาให้นานแล้วนี่นะ
โอ้เอาโซ่โซ่โซ่
นี่ให้กู นี่ใช่
เปิด
อยู่คนเดียว
แต่เรามันไม่ได้มาทำงาน
นะครับขณะนี้มีลูกน้องกำลังพายเรือมาฮะเอามาข้างๆดิ มันจะผูกสายเบ็ดนะกินได้ไหมเนี่ย
แล้วก็เข้าป่าเลย
มาทางนี้เอ้ามันถึกสายเบ็ดนะอุ้ย โอ้พายเรือยังบ่เป็นแค่เนาะ
ถ่ายรูปให้เราสวยๆแบบนี้สิ
อะไรนะ เรารักแม่แม่สลอง แม่อะไรนะ
ถ่ายรูปให้เราสวยๆแบบนี้
ต้องถ่ายแบบนี้
อุ้ยใช่ที่ไหน ไม่ได้เรื่องดูก่อนรูปเมื่อกี้
นี่มาขึ้นนี้
จะได้เรื่องเปล่า
ถ้าคนนั้นรักตาเนี่ยตอนนั้นข้างนอกเลย บรรยากาศ
พายเรือพายให้มันเป็นเรือน่ะ
ของแท้เลยนี่บึดจะบึดบึดจะบึดบึดจะบึดจะบึดบึดจะบึดบึดจะบึด
มอง
อื้อ
หัวซะ
หัวซะแล้วประมาณเนี้ย
เปลี่ยนท่า
อะไรนี่ อู้เล็ก
ไม่ใช่ด้วย
แม่ปั่นหัวเจ้
เป็นหัวหรือเปล่าจัด บ่หัวดอกบ่หัวดอก
โอ้ตัวปลาตกกี่ดีอยู่บ่เอ้ย
มาเนี่ยมาเนี่ย แอบต้นไม้นี่มาเนี่ย
โอ้ยพลาดเลย
โอ้ยลงดีๆนะกูบ้าโอ้ย
ไม่ควรเล่นน้ำเก่า
โอ้ยสองเที่ยวแล้วเนี่ย โอ้ยใหญ่อยู่เนาะอันนี้
ไล่หน้าขึ้นมาเปลี่ยนอยู่
โทรศัพท์อยู่นะ เออหมดยา
มันมือหินนี่ลายที่อะไรหินนี่ โ
โอ้ยเนาะ
ใหญ่อยู่
ระวังเล็กด้วยนี่เนี่ยหักขึ้น
เพื่อผมหัวหรือเปล่า
เสียกมันบ่หัวดอกบ่หัวดอกมันบ่ทันแท้
อ่อนๆซะดิ
มันอ่อน
จังหวัดอะไรน้าอยู่จังหวัดอะไรนะครับ
ฮะ อยู่สกลนคร
โอ้หักเล็กออกเด้มันนี่หักมา
นั่นเนาะ โอ้หินนี่มันมือเด้อ
ลื่นแล้วเนาะแต่ใครน้ำเขียวมุมเลยโอ้ยได้หับเด็ดเลยกู ได้หับเด็ดเลยใกล้คลิปมันได้หาคลิปแล้วดิตาย เขาไงได้ออกคลิปแล้วเขาไง
เบอร์นะ
เอาพี่ตักปลามา เร็วๆ
ก่อน
เร็วๆมา
มา
ใหญ่เลยใหญ่เลยลงไปอีกลงไปอีก ตักเลยหินว่ามันติดเลย มาแล้วมาแล้วเร็ว แม่แม่แม่
โอ้ใหญ่มัน
ดูครับผลงาน ยกดิ โอ้สีสวยด้วย
โอ้กำลังหลับเสียบเลย
โอ้ย คนหนึ่งอ้าปากหาว่าวับอยู่ โอ้ย
เนี่ย
ใส่กล้องแล้ว ไม่ใช่ เฮ้ย นึกว่าอีน้อย ดูข้างใน โอเคมีคนมานอนเฝ้าปลานะ เด็กน้อยมานอนเฝ้าปลา โอ้ เบ็ดก็ทำมาเนาะทำอยู่เนี่ยตัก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 นั่นเนาะ
แล้วก็
โอ้หลุดแล้วมั้งหลุดแล้วมั้งโอ้ย หลุดแล้ว
อยู่แล้วเหรอ
เออ โอ้ย หลุด บ่น้อยแล้วใหญ่เลยเนาะ โอ้ย โอ้ย หลุด
โอ้
ปลาจนได้จุก เอาจริงๆ
โอ้โห
คนก็วิ่งเนาะ
ปลาจนจุน้ำเนาะ
ต้องถ่ายวิดีโอไม่ได้ปลา
โอ้ยกล้องก็หาย ทางนู้นก็จะดูคนแก่ ปลาก็กินเบ็ด โดดใส่คันนั้นโดดใส่คันนี้ ม่วนจังวะ ไม่ได้แต่เท่ แต่คงจะได้หาอยู่มั้งเมื่อกี้เนาะ
หนูถ่ายอยู่แต่ไม่ได้ปลานะ
เออช่างหาผิดติดเป็นดิ